สวัสดีค่ะ มาฝึกภาษา norsk กันนะคะ Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ สอง เดือนสิงหาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราพูดเป็นภาษา norsk ว่า I dag er det andre august to tusen og tjueen. Andre august to tusen og tjueen. Andre august to tusen og tjueen. หรือเราจะพูดอีกแบบหนึ่งว่า I dag er det andre i åttende tjue tjueen. Andre i åttende tjue tjueen. Andre i åttende tjue tjueen. คลิปนี้หลายๆคนเห็นปุ๊บก็คงจะพูดได้ปั๊บแล้วนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนภาษา norsk นะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ